นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ สองร้อยห้าสิบหก เหมืองทอง หลี่เคอร์อธิบายต่อให้หลิวเหรินกุ้ย แบบป้อมปืนใหญ่ที่ข้าให้เป็นการยิงแบบไขว้ผมคำนวัดนะคร่าวๆแล้วรอบเกาะวางป้อมได้หลายสิบแห่ง ถ้าโจรสลัดไม่ยกทัพมาทั้งหมดมันไม่มีทางขึ้นเกาะได้ หลิวเหรินกุ้ยพยักหน้าเข้าใจ หลี่เคอร์สั่งต่อทุกคนอย่ามัวยืนไปตรวจดูว่ามีเหมืองทองหรือเงินรอบๆนี้ไหม ทีมสำรวจตาเป็นประกายพวกเขารีบกระจายไปตรวจสอบ หลิวเหรินกุ้ยมองหลี่เคอร์ถามฝ่าบาทท่านมั่นใจจริงใจจริงว่าที่นี่มีแร่ เขางงเพราะทั้งเขาและหลี่เคอร์เพิ่งมาเกาะนี้ครั้งแรก ทำไมหลี่เคอร์มั่นใจว่ามีเหมืองทอง หรือฝ่าบาทมีพลังพิเศษ หลี่เคอร์เห็นความสงสัยยิ้มส่ายหน้าเขารู้ว่าหลิวเหรินกุ้ยคิดอะไร เขาอธิบายเจ้าอย่าคิดมากข้าไม่ได้มีพลังพิเศษข้าได้ข้อมูลแน่นอนว่าที่นี่มีเหมืองทอง หลิวเหรินกุ้ยเข้าใจบางเรื่องเป็นความลับของหลี่เคอร์ เขาไม่ถามต่อแต่ถามฝ่าบาทตอนนี้ข้าทำอะไรได้ หลี่เคอร์ยิ้มได้ยินว่าในน่านน้ำโจรสลัดมีเรือรบของพวกนักรบพเนจรเต็มไปหมด เจ้าทำให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ คำนี้เหมือนปลุกหลิวเหรินกุ้ยตาเขาวาวด้วยความตื่นเต้นหัวเราะลั่น เขานำทหารเรือออกไปทันทีมาถึงนี่แล้วไม่สั่งสอนโจรสลัดคงไม่ได้ หลิวเหรินกุ้ยยิ้มเจ้าเล่ห์สั่งทหารเรือ ทหารได้ยินคำสั่งแม่ทัพน่าตื่นเต้นพวกเขารอโอกาสนี้มานานโจรสลัดคือศัตรูที่พวกเขาเกลียดสุดใจ หลิวเหรินกุ้ยนำทหารออกจากเกาะอย่างรวดเร็ว หลี่เคอเห็นท่าทียิ้มเจ้านี่บ้าสงครามจริงๆ เขาไม่พูดอะไรสั่งลูกน้องสำรวจเหมืองทองต่อ หลิวเหรินกุ้ยออกเรือไม่นานเจอเรือรบโจรสลัด รองแม่ทัพยิ้มแม่ทัพข้างหน้ามีเรือรบโจรสลัด หลิวเหรินกุ้ยยิ้มสั่งทันทีโจมตี ตูม ปืนใหญ่ยิงดังสนั่น เรือโจรสลัดจมลงทันที หลิวเหรินกุ้ยยังไม่พอใจสั่งไปต่อ ทหารตื่นเต้นขับเรือไปข้างหน้า หลี่เคอได้ยินเสียงปืนใหญ่ยิ้มส่ายหน้าเขารู้ว่าหลิวเหรินกุ้ยเจอเรือโจรสลัด เขาไม่สนใจเขาต้องการผลนี้และไม่กลัวโจรสลัดรู้ว่าเขาอยู่บนเกาะ หลี่เคอมั่นใจโจรสลัดไม่มีปัญญาเริ่มสงคราม ที่โจรสลัดจักรพรรดิได้รับรายงานตาเบิกโพลงโมโหสุดขีด ราชบุตรเขยและทูตก้มหน้าไม่กล้าพูด จักรพรรดิตวาดนี่คือการแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบที่พวกเจ้ากล่าวถึง เขาจ้องทั้งสองด้วยความโกรธทั้งสองมองหน้ากันไม่กล้าพูด ข้าต้องการคำอธิบาย จักรพรรดิโจรสลัดตวาดราชบุตรเขยและทูตด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาโมโหสุดขีดเซ็นสนธิสัญญาไม่เท่าเทียมไปแล้ว ทำไมต้าถังยังโจมตี เขานึกถึงสองคนนี้ทันที ทั้งสองกลัวแต่รีบพูดทูลจักรพรรดิเรื่องนี้เราไม่รู้จริงๆ จักรพรรดิโกรธจนขว้างถ้วยลงพื้น ตวาดเรื่องนี้พวกเจ้าไปจัดการถ้าทำไม่ได้อย่ากลับมาเจอข้า ทั้งสองหน้าซีดแต่ฝืนออกจากวัง นอกวังทูตถามราชบุตรเขยฝ่าบาทเราจะทำยังไง ราชบุตรเขยสายหน้าข้าก็ไม่รู้ อีกด้านบนเกาะ หลังสำรวจหลายวันช่างชราพบเหมืองทองแต่ยังไม่ยืนยันตำแหนงแน่ชัด แต่แค่รู้ว่ามีทองก็กำไรสุดๆแล้ว หลี่เคอเรียกหลิวเหรินกุ้ยกลับมา ตั้งการระวังรอบด้านแล้วสั่งทหารช่วยค้นหา ในกระโจมชั่วคราวหลิวเหรินกุ้ยยิ้มห้าฝ่าบาทครั้งนี้เรารอวยอ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเหมืองนี้ไม่เล็ก หลิวเหรินกุ้ยถึงตื่นเต้น หลี่เคอยิ้มอย่าเพิ่งตื่นเต้นรอผลก่อน หลิวเหรินกุ้ยยิ้มพยักหน้าเดินออกไป สักพักลูกน้องวิ่งเข้ามาพบเหมืองทองแล้วฝ่าบาท หลี่เคอตื่นเต้นลุกพรวดพุ่งออกไปทันที เขาพาหลิวเหรินกุ้ยรีบไปที่จุดพบเหมือง บทที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด สายแร่ขนาดใหญ่ ชายชราตะโกนด้วยความตื่นเต้นคนงานข้างๆรีบพูดกับหลี่เคอฝ่าบาทขาวดี เราเจอเหมืองทองมันใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ทั้งสองตื่นเต้นสุดขีดสำรวจเหมืองทองมาครึ่งชีวิตวันนี้คือวันที่ดีที่สุด หลี่เคอเห็นทั้งสองยิ้มทุกคนที่นี่วันนี้มีรางวัล รู้ขนาดเหมืองทองหลี่เคอดีใจสุดๆสั่งลูกน้องทันที ทุกคนตะโกนด้วยความตื่นเต้นหน้ายิ้มแย้ม หลิวเหรินกุ้ยยิ้มกว้างมีเหมืองนี้กองทัพเรือจะพุ่งทะยาน เดิมเขากังวลว่าหลี่เคอจะแบกภาระค่าใช้จ่ายกองทัพเรือ เลยไม่กล้าขยายทัพแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว หลิวเหรินกุ้ยหัวเราะลั่นเดินมาหาหลี่เคอฝ่าบาทกองทัพเรือยังไม่พอข้าขอหลี่เคอกรอกตาเหมือนยังไม่ได้ขุดเจ้านี่คิดถึงเงินแล้ว เขาตวาดไปหาเงินเองอย่ามาแย่งของข้า หลิวเหรินกุ้ยยิ้มเจ้าเล่ห์ฝ่าบาทข้าจอนอ หลี่เคอจนคำพูดคนหน้าด้านไร้เทียมทานคือแบบนี้เอง เขาหัวร้อนจากความตื้อรู้แล้วข้าจะสนับสนุนกองทัพเรือพอใจไหม หลิวเหรินกุ้ยยิ้มพยักหน้าพอใจหลี่เคออยากบีบคอเจ้านี่แต่กลั้นไว้ถามชายชราท่านจินเหมืองนี้คุณภาพเป็นยังไง ท่านจินคือผู้เชี่ยวชาญสำรวจทองคำอันดับต้นๆของต้าถังหลี่เคอใช้ความพยายามมหาศาลเพื่อชวนท่านมาด้วย ท่านจินยิ้มห้าฝ่าบาทครั้งนี้เรารวยอ เหมืองนี้ใหญ่กว่าเหมืองเจิ้งกวนสิบสองสามเท่า ทุกคนสูดหายใจใหญ่กว่าเจิ้งกวนสิบสองสามเท่า เป็นไปได้ยังไง พวกเขาขยี้หูกลัวฟังผิดท่านจินย้ำไม่ผิดแน่นอนใหญ่กว่าสามเท่า เจิ้งกวนสิบสองคือรหัสเหมืองทองที่พบในรัชสมัยหลี่ซื่อหมิน เป็นเหมืองที่ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ ท่านจินคิดว่าจะไม่มีอะไรใหญ่กว่านี้ในชั่วชีวิต แต่เจอเหมืองนี้เขาตื่นเต้นจนตัวสั่น หลี่เคอเห็นท่านจินยิ้มไม่พูดอะไรสั่งทุกคนเรื่องวันนี้ห้ามรั่วไหลเข้าใจไหม ทุกคนตอบรับทราบฝ่าบาท หลี่เคอพยักหน้าสั่งคนงานเร่งสร้างป้อมปืนใหญ่ เขียนจดหมายส่งเรือเล็กกลับไปรายงาน ไม่กี่วันขันทีได้รับข่าวตามคำสั่งหลี่ซื่อหมินข่าวของหลี่เคอต้องรายงานทันที ขันทีรีบไปที่ตำหนักหลี่ซื่อหมินทูลฝ่าบาทองค์ชายสามส่งข่าว หลี่ซื่อหมินชะงักไม่คิดว่าหลี่เคอจะส่งข่าวเร็วขนาดนี้ หลี่ซื่อหมินชะงักเมื่อรู้ว่าหลี่เคอส่งข่าวมาไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เขารู้สึกไม่ดีหรือจะไม่เจอเหมืองทอง แต่เขาสั่งขันทีอ่านดังๆ ขันทีไม่รอช้าอ่านจดหมายเสียงดังทันที พบเหมืองทองขนาดใหญ่กว่าเจิ้งกวน สิบสอง สามเท่า ขันทีอ่านจบงงจนสมองค้างยืนนิ่ง หลี่ซื่อหมินอ้าปากกว้างช็อกจนน้ำชาร้อนหกใส่มือ ใหญ่กว่าเจิ้งกวน สิบสอง สามเท่า เป็นไปได้ยังไง แต่ข่าวจากหลี่เคอร์ต้องไม่ปลอม หลี่ซื่อหมินหัวเราะลั่นเหมืองใหญ่ขนาดนี้เป็นข่าวดีสุดๆสำหรับต้าถังและประชาชนควรฉอลอองอ เขาสั่งขันทีเรื่องนี้ห้ามรั่วไหลเข้าใจ ขันทีเห็นสายตาเย็นชาค้อมตัวรับทราบฝ่าบาท หลี่ซื่อหมินพยักหน้าพอใจสั่งเรียกฟางเสวียนหลิงเข้าวัง ฟางเสวียนหลิงรีบมาถามฝ่าบาทมีข่าวดี เขาเห็นหลี่ซื่อหมินยิ้มกว้างต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เพราะหลี่ซื่อหมินปกติเก็บอารมณ์เก่ง หลี่ซื่อหมินกลั้นดีใจไม่ไหวอยากให้ฟางเสวียนหลิงตื่นเต้นด้วย เสวียนหลิงเคอเอ๋อส่งข่าวมาเขาพบเหมืองทองจริง ฟางเสวียนหลิงเข้าใจแต่เห็นหลี่ซื่อหมินตื่นเต้นต้องเป็นเหมืองใหญ่ยินดีด้วยฝ่าบาท หลี่ซื่อหมินไม่สนใจคำยินดีถามเสวียนหลิงเดาว่าเหมืองนี้ใหญ่แค่ไหน ฟางเสวียนหลิงยิ้มขมขื่นคิดฝ่าบาทคงเป็นเหมืองขนาดกลาง หลี่ซื่อหมินสายหน้ายิ้มฟางเสวียนหลิงตื่นเต้นหรือเป็นสายแร่ขนาดใหญ่ บทที่ สองร้อยห้าสิบแปด เตรียมการอีกด้าน หลี่ซื่อหมินยิ้มใหญ่กว่าเจิ้งกวน สิบสอง สามเท่า ฟางเสวียนหลิงช็อกสมองว่างเปล่าพูดไม่ออก เขาอ้ำอึ้งอยู่นานกว่าจะพูดได้เป็นไปได้ยังไง หลี่ซื่อหมินหัวเราะเห็นฟางเสวียนหลิงช็อกเขายิ่งสนุกฟางเสวียนหลิงเชื่อในที่สุด เขาดีใจสุดๆรู้ดีว่าคลังต้าถังเป็นยังไงฝ่าบาทเหมืองนี้จะเปลี่ยนต้าถังให้ดีขึ้นมาก หลี่ซื่อหมินรู้ความสำคัญของเหมืองบนเคอเอ๋อคือดาวนำโชคของต้าถัง เขารักหลี่เคอมากฟางเสวียนหลิงเข้าใจไม่พูดอะไร สักพักหลี่ซื่อหมินถามเสวียนหลิงเจ้าว่าข้าควรให้รางวัลเคอเอ๋อยังไง ฟางเสวียนหลิงตอบฝ่าบาทข้าแนะนำว่าไม่ควรรางวัลองค์ชายสาม หลี่ซื่อหมินช็อกงงมองฟางเสวียนหลิงอยากรู้เหตุผล ฟางเสวียนหลิงยิ้มอธิบายทูลฝ่าบาทเรื่องเหมืองทองควรเก็บเป็นความลับ เพราะหลี่ซื่อหมินพยักหน้าข้าเข้าใจ ฟางเสวียนหลิงโล่งใจแต่คิดอะไรได้ถามฝ่าบาทค่ายทหารรายงานว่าโหวจวินจีกำลังกลับฉางอัน หลี่ซื่อหมินขมวดคิ้วงงโหวจวินจีทำไมกลับตอนนี้ มีอะไร ฟางเสวียนหลิงส่ายหน้าข้าไม่รู้ หลี่ซื่อหมินถอนหายใจสั่งเมื่อโหวจวินจีถึงฉางอันให้หน่วยสืบราชการลับจับตามีอะไรรายงานทันที ฟางเสวียนหลิงพยักหน้าคุยต่ออีกพักแล้วออกจากวัง หลี่ซื่อหมินยังขมวดคิ้วคิดถึงโหวจวินจีที่กลับมาทันที โหวจวินจีส่งจดหมายถึงข้าไหม เขาถามขันที ขันทีส่ายหน้าไม่มีฝ่าบาท หลี่ซื่อหมินหน้าเย็นชาโมโหไอ้สารเลวไม่รู้กอดอ เขาขบฟันโกรธจนตัวสั่นโหวจวินจีเป็นขุนนางใหญ่กล้าทำตัวไร้ระเบียบ ถ้าก่อความวุ่นวายเขาจะรับผิดชอบได้ ขันทีเห็นหลี่ซื่อหมินโมโหรีบพูดฝ่าบาทอย่าโกรธจนเสียสุขภาพ หลี่ซื่อหมินแค่นเสียงหน้าแดงก่ำจากความโกรธ อีกด้านโหวจวินจีเดินทางเร่งด่วนหลายวัน เห็นฉางอันใกล้ถึงมุมปากยกยิ้มสั่งลงม้า ลูกน้องตามโหวจอวินจีเข้าฉางอันทันทีโหวจอวินจีกลับถึงฉางอันสิ่งแรกที่ทำไม่ใช่เข้าเฝ้าหลี่ซื่อหมินแต่รีบไปตามหอนักองค์รัชทายาท ถึงเขาจะระวังแต่หน่วยสืบราชการลับจับตาอยู่ทุกอย่างไร้ผล หลี่เฉิงเฉียนเห็นโหวจอวินจีหน้าตื่นเต้นรีบพูดเหมือนร้องเรียนพ่อตาหลี่เคอร์มันได้เปรียบเต็มที่ถ้าเราไม่ทำอะไรคงโหวจอวินจีเงียบคิดนานถอนหายใจพูดองค์รัชทายาทใจเย็นเรื่องนี้ไม่เล็กต้องเตรียมให้พร้อม หลี่เฉิงเฉียนตาเต็มไปด้วยความโกรธแต่ฝืนกลั้นเขารู้ว่าการเร่งรัดไม่ช่วยแก้ปัญหา เขแค่นเสียงเริ่มเตรียมการพ่อตาข้าสั่งคนจัดงานเลี้ยงแล้วโหวจอวินจียิ้มพยักหน้าทั้งสองดื่มกินคุยกัน โหวจอวินจีรีบกลับมาเพราะหลี่เฉิงเฉียนเรียกเขาเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดจากหลี่เฉิงเฉียนน่าจึงเครียด เขาคิดในใจหลี่เคอพบเหมืองทองตำแหนงพุ่งสูงหลี่เฉิงเฉียนสู้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ไร้หนทางถ้าป้องกันหลี่เคอไม่ได้ก็ต้องวางแผนใหญ่ ทั้งสองดื่มจนเมาหลี่เฉิงเฉียนเริ่มมึนโหวจอวินจีเห็นจังหวะเหมาะพูดองค์รัชทายาทข้ามีเรื่องจะบอกอหลี่เฉิงเฉียนมึนๆเรื่องอะไรโหวจอวินจีพูดตรงๆองค์รัชทายาทสถานการณ์ตอนนี้เราต้องเตรียมแผนสำรองอ หลี่เฉิงเฉียนแม้เมาก็เข้าใจนี่คือการพูดถึงกบต.แต่กบฏพูดง่ายทำยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์และหลี่เฉิงเฉียนไม่มีปัญญานั้น บทที่สองร้อยห้าสิบเก้าพวกกองทัพจับชายโหวจวินจีเห็นหลี่เฉิงเฉียนลังเลพูดเย็นชาฝ่าบาทถ้าตัดสินใจช้าจะเสียโอกาสถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจเราจะไม่มีโอกาสหลี่เฉิงเฉียนถอนหายใจส่ายหน้าเขารู้ว่าต้องกบฏแต่กลัว โหวจวินจีพูดองค์รัชทายาทเรื่องนี้ท่านไม่ต้องห่วงข้าจะจัดการเองหลี่เฉิงเฉียนเมาได้ยินคำสัญญาฝืนพูดดีถ้าอย่างนั้นตกลงอ โหวจวินจียิ้มหลี่เฉิงเฉียนเป็นลูกเขยถ้าช่วยขึ้นราชบัลลังก์เขาจะยิ่งใหญ่แม้ตอนนี้เขาจะมีตำแหน่งสูงแต่ในยี่สิบสี่ขุนนางลิงเยียนเก๋อเขาไม่เด่นและหลี่ซื่อหมินไม่เห็นค่าเขาจึงโกรธอยากหนุนหลี่เฉิงเฉียนเพื่อยืนบนจุดสูงสุดของต้าถัง โหวจวินจีเหมือนคนบ้าตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า บนเกาะหลังสิบกว่าวันป้อมปืนใหญ่สร้างเสร็จจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ หลิวเหรินกุ้ยถามหลี่เคอฝ่าบาททำไมป้อมต้องวางแบบนี้ หลี่เคอยิ้มอธิบายการวางแบบนี้เพื่อยิงได้ทุกมุมไม่มีจุดบอดหลิวเหรินกุ้ยงงสับเทคนิคแต่เชื่อว่าถ้าหลี่เคอพูดต้องไม่ธรรมดา ถ้าหลี่เคอรู้ความคิดหลิวเหรินกุ้ยคงหัวเราะเขาสั่งยามัวยืนติดตั้งปืนใหญ่บนป้อม หลิวเหรินกุ้ยพยักหน้าสั่งทหารให้สี่คนต่อหนึ่งกลุ่มเฝ้าป้อมหลี่เคอเห็นทุกอย่างเรียบร้อยพยักหน้ากลับไปพักที่โจรสลัดจักรพรรดิโกรธจัดขว้างจดหมายลงพื้นตาเบิกพวกสารเลวดูสิ่งที่พวกเจ้าทำทูตโจรสลัดกลัวเก็บจดหมายดูสั่นเทิมทูลจักรพรรดิข้าไม่รู้เรื่อง เขากลัวสุดขีดอธิบายไม่หยุดแต่จักรพรรดิยังเดือดจ้องเย็นชาถามบอกมาจะทำยังไง ทูตหันมองราชบุตรเขยขอความช่วยเหลือราชบุตรเขยถอนหายใจพูดเย็นชาเรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดข้าคิดว่าหลี่เคอรู้แน่ว่าบนเกาะมีเหมืองทอง ทูตเหมือนตื่นจากฝันเข้าใจว่าทำไมหลี่เคออยากได้เกาะร้างเขารู้เรื่องทองอ ทูตโกรธจัดจักรพรรดิได้ยินหน้าไร้อารมณ์ถามแล้วเจ้าเสนออะไรราชบุตรเคยคิดนานทูลท่านพ่อถึงเราให้เกาะแก่ต้าถังแต่ส่งทหารโจมตีได้ จักรพรรดิกังวลโจมตีมั่วอาจจุดสงครามและโจรสลัดตอนนี้เสียเปรียบ จักรพรรดิโจรสลัดตาเต็มไปด้วยความกังวลเงียบขมวดคิ้ว ราชบุตรเคยเห็นท่าทียิ้มท่านพ่อเราไม่ต้องใช้กองทัพทางการส่งโจรสลัดไปจัดการได้ จักรพรรดิงงราชบุตรเขยยิ้มเจ้าเล่ห์อธิบายท่านพ่อเราแพร่ข่าวให้โจรสลัดแถวนี้พวกมันรู้เรื่องเหมืองทองจะยอมทิ้งได้ยังไง มันต้องแย่งกันแน่กลัวจักรพรรดิไม่เข้าใจเขาอธิบายต่อถ้าโจรสลัดชนะเราเป็นตั๊กแตนจับจักจั่นนกกระจอกตามหลังเก็บพวกมันไม่ผิดสัญญา ถ้าพวกมันแพ้เราไม่เสียอะไรโจรสลัดถูกกำจัดก็ดีสำหรับเรา จักรพรรดิหัวเราะลั่นดีๆมากเขาตื่นเต้นสั่งทูตเจ้าไปจัดการถ้าล้มเหลวอย่ากลับมาเจอข้า ทูตก้มกราบรีบออกจากวังวันรุ่งขึ้นโจรสลัดทั่วอาณาเขตได้รับข่าวเกาะร้างมีเหมืองทองโจรสลัดตื่นเต้นพุ่งไปที่เกาะทันทีแย่งกันไปกลัวคนอื่นชิงตัดหน้า พวกมันเป็นโจรเพื่อเงินเหมืองทองอยู่ตรงหน้าจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง บนเกาะทหารต้าถังเห็นโจรสลัดแต่ไกลพวกนี้เป็นกองทัพจับฉ่ายไม่เคยฝึกไม่อำพรางตัวเดินตีโพยตีพายมาที่เกาะ หลิวเหรินกุ้ยงงพวกนี้มาจากไหนเมื่อใกล้เกาะเขาเห็นธงขาดขาดจึงเข้าใจโจรสลัดนี่เองถึงได้หวย หลิวเหรินกุ้ยรีบรายงานหลี่เคอร์บทที่สองร้อยหกสิบเดินเรือกลับเมื่อพวกมันมาก็อย่าปล่อยให้กลับหลี่เคอร์สั่งหลิวเหรินกุ้ยยิ้มพยักหน้าวางใจฝ่าบาทเขามองป้อมปืนใหญ่ทหารเรือบนป้อมจ้องเรือเล็กๆเต็มทะเล พวกเขาเล็งปืนใหญ่ยิงตูมหลิวเหรินกุ้ยตะโกนทหารยิงปืนใหญ่เสียงระเบิดดังสนั่นไฟลุกท่วมป้อมโจรสลัดยังไม่ทันรู้ตัวถูกระเบิดเป็นเสี่ยงเสี่ยงเกิดอะไรโจรสลัดมองหน้ากันช็อกงงว่ามันคืออะไรทหารบนป้อมยิงอีกรอบตูมเรือเล็กหลายสิบลำแตกกระจายหัวหน้าโจรสลัดตะลึงมองป้อมด้วยความไม่เชื่อถออย พวกมันไม่รู้ว่าต้าถังใช้วิธีอะไรทำลายเรือโดยไม่เห็นเงาคน โจรสลัดกลัวจัดถอยทันทีหลิวเหรินกุ้ยตื่นเต้นจะไล่ฆ่าแต่หลี่เคอห้ามอย่าตามคนจนตรอกปล่อยไป หลิวเหรินกุ้ยผิดหวังนายพลที่ไม่ฆ่าฟาดฟันคือล้มเหลวหลี่เคอยิ้มห้ามไม่ต้องเสียใจพวกนี้แค่โจรสลัดกระจอกวันหน้าเราจะเหยียบดินโจรสลัดข้าจะให้เจ้าข้าให้หนำใจ หลิวเหรินกุ้ยยิ้มกว้างพยักหน้าหลี่เคอสั่งหลิวเหรินกุ้ยตรวจคนงานเขาสั่งคนงานพันคนขุดเหมืองทองส่วนที่เหลือให้เปิดที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยในอนาคต ทุกคนเริ่มทำงานตามคำสั่งจักรพรรดิโจรสลัดรู้ว่าโจรสลัดแพ้ยับโกรธขบฟันโจรสลัดคือปัญหาใหญ่ของพวกมันเหมือนหมาบ้าก่อปัญหามากมายแต่หลี่เคอจัดการง่ายๆนี่พิสูจน์ว่ากองทัพเรือต้าถังเหนือกว่ากองทัพชั้นยอดของโจรสลัดเขายอมรับไม่ได้ จักรพรรดิมองราชบุตรเขยฝ่าบาทคิดยังไง ราชบุตรเขยกลัวขมวดคิ้วเงียบนานกว่าจะถอนหายใจท่านพ่อหลี่เคอต้องกำจัด จักรพรรดิรู้ว่าหลี่เคอน่ากลัว แต่กำจัดตอนนี้ยาก ราชบุตรเขยตาเป็นประกายคิดอะไรได้ท่านพ่อเขาเล่าแผน จักรพรรดิหัวเราะลั่นพยักหน้าพอใจดีวิธีนี้ดี เขาสั่งราชบุตรเขยจัดการ หลายเดือนผ่านไปหลิวเหรินกุ้ยเดินมาหาหลี่เคอในกระโจม ฝ่าบาทเสบียงเราเหลือน้อยต้องกลับต้าถังด่วน หลี่เคอได้ยินรายงานจากหลิวเหรินกุ้ย พยักหน้า ถึงหลิวเหรินกุ้ยไม่บอกเขาก็วางแผนจะออกจากเกาะเร็วๆนี้กลัวต้าถังเกิดเรื่องถ้าอยู่นาน เขายิ้มถามเหรินกุ้ยเราได้ทองไปเท่าไหร่ หลิวเหรินกุ้ยยิ้มตื่นเต้นฝ่าบาทเราได้ทองเต็มเรือรบหนึ่งลำ หลี่เคอยิ้มพอใจสั่งสั่งทุกคนบรรจุทองให้ดีเตรียมกลับ เขาไม่ให้ทุกคนกลับทิ้งกองทัพเรือพันคนไว้รักษาเกาะและแรงงานหลายพันคน ทิ้งเสบียงไว้แค่พอเดินทางที่เหลือเก็บในโกดังบนเกาะเสบียงนี้พอใช้สองเดือนถ้าประหยัดและจับปลาได้ทนถึงสามเดือนไม่มีปัญหา เวลานี้เพียงพอหลี่เคอจะจัดทริปใหม่จากฉางอัน แต่เขาไม่ตามไปมอบให้หลิวเหรินกุ้ยจัดการ ทุกคนพร้อมหลี่เคอสั่งออกเรือ เรือรบเคลื่อนตัวหลิวเหรินกุ้ยมองเกาะที่ไกลออกไป ยิ้ม ในวังหลี่ซื่อหมินได้รับข่าวเขากำลังปวดหัวเรื่องเงิน รู้ว่าหลี่เคอนำทองเต็มเรือกลับมาเขาหัวเราะลั่น ฟางเสวียนหลิงและตู้รุ่หุยตกใจ หลี่ซื่อหมิงหัวเราะกระทันหันทั้งสองมองหน้ากันเงียบ หลี่ซื่อหมิงยิ้มเรื่องเสบียงทหารที่คุยไม่ต้องห่วงอีกหน่อยลงไปแจกได้เลย ทั้งสองงงเพิ่งเห็นหลี่ซื่อหมิงหน้านิ่ว อ่านจดหมายปุ๊บใจกว้าง หลี่ซื่อหมิงยิ้มส่งจดหมายลับให้ ทั้งสองรีบอ่านขมวดคิ้วทันที
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ